ครีมขนดกสูตรที่เราคิดที่ดีจริงๆ ว้าย เอาไปขายดีกว่า
เอ๊ะ ส่วนผสมครีมวิจัยเราหายไปไหนวะ
ฉันชอบผู้ชายมีขน แต่แฟนของฉันไม่มีขน เหม็นเหมือนสวนมะนาวบูดเลยอะที่รัก
เอาแล้วที่รักมันลุมจักรแร้เขาทำไมอ่ะ
ก็ที่รักไม่มีขนไงกลิ่นรักแร้มันก็เลยเหม็น
ไม่มีขนต่างหากล่ะที่ทำให้รักแร้ไม่มีกลิ่นอ่ะ
แล้วที่รักจะเถียงเขาทำไมอะใช่สิ หมดรักเขาแล้วดิ
โอ้โหขอโทษนะแล้วจะให้เขาทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะทำให้ที่รักอะมีขนเอง ฉันต้องหาครีมที่ทำให้ขนยาวเร็วให้ได้
ครีมขนดกจ้า ทาตรงไหนก็ดกตรงนั้น ทาปุ๊บดกปั๊บ
เฮ้ย เจอแล้วครีมที่ทำให้ขนดก แม่ค้าขา
ขา
ครีมเนี่ยมันใช้ได้ผลจริงๆเหรอคะ
ถ้าไม่เชื่อหนูก็ลองเอาไปใช้ดูสิ
แม่ค้า ทำได้ยังไงเนี่ย ขนขึ้นยาวแล้วเร็วมาก
สูตรลับจ้ะรับรองเธอต้องชอบ
ฉันเหมาหมดนี่เลยค่ะแฟนฉันจะได้ขนดก
ได้เลยจ้า
เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ยทำไมขนเยอะอย่างนี้วะ
เอาบาสตื่นแล้วเหรอ
นิวคุณทำอะไรร่างกายผมเนี่ย
ก็ทาครีมให้คุณไงก็คุณสัญญากับฉันแล้วนี่ว่าคุณน่ะจะมีขนดกเพื่อฉัน
คุณจะบ้าเหรอผมหมายถึงจักรแล้
ไม่รู้แหละก็ฉันชอบแบบนี้อ่ะมันมีเสน่ห์สุดๆไปเลย
เจ๊กเจ๊ก
ฮะ บาสว่าอะไรนะ
เจ๊กเจ๊ก
บาสคุณเป็นอะไรอ่ะ
เจ๊ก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 
หรือว่า จะเป็นเพราะครีมนั่น
แม่ แม่เห็นส่วนผสมเคมีที่หนูวางไว้ตรงนี้ปะ
ไม่เห็นอะ
หายไปไหนวะ หายไป2 วันแล้วอะหนูต้องเอาไปทำวิจัยต่อด้วยดิ
วิจัยอะไรของแก
ก็
เจ๊กเจ๊ก
บาส คุณเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ มันเกิดอะไรขึ้นกับเราวะ ทำไมเราพูดภาษาคนไม่ได้ แถมร่างกายเราก็เหมือนลิงอีก
ส่วนผสมนั้นน่ะมันมียีนของลิงอยู่
ฮะ ยีลิง
ใช่ แล้วนี่แม่จะตกใจอะไรเนี่ย
แล้ว ไอ้ยีลิงอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ก็ถ้าใครโดนครีมนั่นนะอีกไม่นานก็จะกลายเป็นลิง
สวยแล้ว ทำยังไงดีเรา
คุณเอาอะไรมาขายให้ฉัน
คือว่าฉันไม่รู้จริงๆอ่ะว่าครีมนั้นอ่ะเป็นส่วนผสมการทดลองของลูกฉันอ่ะ
แม่พูดหมายความว่าอะไรอ่ะ
แม่เอาครีมของหนูอ่ะผสมกับครีมของแม่ แล้วก็เอาไปขายอ่ะ
ฮะเอาไปขาย สวยแล้ว
ตอนเนี้ยสภาพของแฟนฉันอะไม่ต่างจากลิงเลย
นี่มันมนุษย์กลายเป็นลิงนี่ แม่
แสดงว่า แม่ของคุณก็ใช้ครีมนั่นสินะ สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้าอะไรกันคะ ดีซะอีกฉันกำลังหามนุษย์ทดลองกลายเป็นลิง ปล่อยหนู